สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับกระบะสวยๆเด็กวัดคือเก่าครับ ช่อง YouTube มื้อนี้ก็เสี่ยแขกให้มาเกดดินเปอะคู่กันแท้ครับ ดินมันตกลงกลับมาเกดเปอะกับไถครับ แล้วสองไฮครับนี่ ไฮนี่กับ ไฮ นี่ครับ กะ ไถก็ใช้เวลาแหน่ครับ เพราะว่าไถสามผานครับ ไฮสองไถตั้งแต่เที่ยงครับ แล้ว สิบห้านาฬิกาครับ โอ้ ดึงไปไถนาบ่วะ ใช้เวลาโดนแน่ครับ เดี๋ยวไปแต่งให้นั่นต่อครับ ให้แมคโครจก ใกล้แล้วแล้วครับ ปลาลิ้น จ้วงเอาจ้วงเอาครับ นี่เป็นสาใหญ่ครับนี่ ตะข้องก็สิค้อมสาครับ เดี๋ยวให้เดียวครับ เดี๋ยวขุดให้เดียว หมองนี้ก็จะขุดครับมั้ย ขุดเป็นตะข้องมาหาสาครับ เดี๋ยวสิเกต ดันดินเปอะคู่ต่อครับ เฮ้ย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  แม่งชิบหายแล้วมาจังได เกียบงานเขาครับ เอ้ย ผู้ใดล่ะมวยนี่ ไปจะไดวะ แม่ง หักบัว ลวดน้ำครับ โอ้เหยียบยางหัว เออเออ โอ้ หัวหน้าใส่เก็บบ่เรียบร้อยเลย บุ้ยยาวจน เหยียบยางหัวครับ นางบักจับ เดี๋ยวออกจากอันนี้ก่อนครับ โอ้หัวหน้าใส่ลืมบ่วะ เหยียบงานเขา โอ้ยาวอยู่ดีนี่ เดี๋ยวเก็บน้ำบักจับก่อนครับ เอาโอเคครับ เอา ลวดน้ำบอกเรียบร้อยครับหรือว่า บ้านข่อยเอิ้นน้ำน้ำบักจับครับ แต่ว่าบ้านแถวอื่นก็เอิ้นลวดน้ำ เอิ้นบ่คือกันครับแต่ละหม่องแต่ละบอนครับ เฮ้ย ฝาลิ้นอย่างนอกคือจอดเนาะ เดี๋ยวสิเปอะเอาดินขึ้นเปอะคู่ครับ ฝาลิ้นสูบยา เดี๋ยวสิเอาดินขึ้นเปอะคู่กันแท้ให้เบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เอาขึ้นแล้วก็สิไถต่อครับ โอ้โยกโยก โอเคครับเดี๋ยวเกียดเปอะ คันแท้ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เด้อพี่น้อง โอเคครับนี่ละ เจ็ดเปื้อขึ้น แล้วก็ไถครับ ตัวนี้มันสิว่า เฮ็ดให้มันเข้าทรงครับ ดันเขาดันเขาครับตัวนี้มัน เบิ่งตัวนี้ครับนี่ มันบ่ตรงครับมันมีกระวุบกระวับครับ กะดันให้มันเข้ารูปก็ยังตัวนี้ครับ นี่ หมองคุณพระท่านได้ดันครับเพิ่นเอาจกขึ้นไหม โอเคครับนี่กะจังซี่ละ เดี๋ยวไถ ดันไปหอดสุดพุ่นก่อนพี่น้อง ปลาลิ้นก็จ้วงเอาจ้วงเอาครับ เอาเดี๋ยวดันก่อนพี่น้อง นี่แหละไข่มันตำตึงครับ ขันตำตึงแล้วยกเลยครับนี่ นี่ แล้วก็ว่างผานลงครับ แล้วก็ถอยออก ง่ายๆครับเปิดคู่เสี่ยแขกบอกให้เฮ็ดแท็กซี่ครับ ที่จริงสิเกต ให้หน้าใส่ครับแต่ว่า เป็นเขานกมันหลายครับ เพิ่นก็เลยให้เกต คันแท้ เอาดินโตกันแท้เปื้อ อย่างเดียวครับ นี่ ตามตึงแล้วก็หยุดครับแล้วก็ยกผานขึ้นแล้วก็ กดดินลงครับ นี่ครับกดดินลงสิ แล้วก็ถอยเอาไม้ครับ กันอยากตำไปงามๆก็เทละเครื่องผานครับ กันอยากเลี้ยวไว้ก็จัดเต็มไปเลยครับ นี่ตำตึงแล้วก็หยุด แล้วก็ยกผานขึ้นแล้วก็ กดมันลงครับถอย ง่ายๆครับ อันนี้ ตึงยก กดลง ถอย นี่ ง่ายๆครับโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กันอยากเบิ่งคลิปหน้าก็กดติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับ อำลาไปก่อน เพียงแค่เพียงแค่นี้ครับนี่ ทีมงานปลา ปลาลิ้นกำลังจก เสี่ยแขกว่าท่านมาครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ละ